คุณคือผู้ที่ประสบความสำเร็จ คุณคือนักวิชาการ คุณคือกูรู คุณคือนักปราชญ์ในเรื่องราวต่างๆ ที่คุณถนัด คุณประสบความสำเร็จมามากมายในระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ความสำเร็จทั้งหมดมันไม่ได้อยู่กับใครตลอดไป ทุกวันมันมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน มีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ชีวิตของคนเราทุกคนเปรียบเสมือนนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจะต้องออกมาเพื่อเผชิญกับสิ่งใหม่ ๆ และออกมาเพื่อเผชิญกับเรื่องราวใหม่ ๆ เพื่อที่จะเติมเต็มรางวัลชีวิตให้กับตัวเราเอง บางครั้งเราออกมาเราก็จะพบเจอแต่สิ่งที่สวยงาม สิ่งที่ดีงาม บางครั้งเราก็ไม่ได้รับในสิ่งที่เราต้องการหรือในสิ่งที่ได้ดั่งใจเราทุกอย่างไป เราจะต้องแก้ไขดัดแปลงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าของเรา ให้เราเองได้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างมีความสุข สิ่งนี้คือปัญหากับมวลสมาชิกไลออนทุกคนที่เข้ามาอยู่ในสังคมแห่งนี้ ท่านไลออนณรงค์ศักดิ์วงศ์อนันต์ศักดิ์เห็นเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมด เห็นปัญหาต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นกับหมู่มวลสมาชิก จึงทำให้ท่านเองมีความสนใจ ต้องการจัดกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นให้ได้ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า พูดดีมีเสน่ห์บุคลิกสง่างามท่าทีจับต้องได้ด้วยตัวของท่านเอง สิ่งนี้จะทำให้ท่านเองต่อยอดจากสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ เสริมให้ท่านได้มีเครื่องมือในการใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพและสง่างามมากยิ่งขึ้น วันนั้นเราจะมีวิทยากรรับเชิญท่านแรกคืออาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณท่านนี้คือนักพูดฝีปากกล้าพูดได้ทุกเรื่องอย่างที่ทุกคนได้ชมผลงานท่านมาแล้ว ท่านก็จะรู้ว่าท่านเองเป็นวิทยากรที่มีคุณภาพ วิทยากรท่านที่สองคืออดีตผู้อำนวยการไลออนสากลท่านไลออนพงศักดิ์เกตสวัสดิวงศ์ท่านนี้จะมาพูดถึงเรื่องความเป็นมาและกิจกรรมของไลออน ว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะเป็นจิตอาสาภายใต้องค์กรของไลออนอย่างมีคุณภาพ และวิทยากรอีกท่านหนึ่งคือคุณจินทาทิพย์ศรีโสภิตท่านเองเป็นเจ้าของโรงถ่ายละครจุฑาทิพย์ที่สถานีโทรทัศน์ทั่วประเทศมาใช้สถานที่ของท่านในการถ่ายทำละคร ท่านจะมาพูดเพื่อให้แรงบันดาลใจว่า เราจะทำกิจกรรมบริการอย่างไร ในขณะที่เรายังไม่พร้อม แต่เราสามารถทำได้และเกิดความสุขให้กับทุกคนอย่างที่ทุกคนต้องการ และวิทยากรอีกสองท่าน ได้แก่ท่านไลออนณรงค์ศักดิ์วงศ์อนันต์ศักดิ์และท่านไลออนทรัพย์ทวีเชื้อบุญมี ท่านจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับไลออนทั้งหมดที่ท่านประทับใจว่าสิ่งต่างๆ ที่ท่านเป็นสมาชิกไลออนมาแล้วกว่า 40 ปีทำไมท่านยังต้องเป็นสมาชิกไลออนต่อไป และเราจะตบท้ายด้วยท่านไลออนสรัญพงศ์ท่านจะมาปิดท้ายและไขก๊อกทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเราเข้ามาเป็นสมาชิกไลออนแล้วเราจะได้อะไร สิ่งดีๆที่เราได้พูดมาจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ ที่นิ้งหน่องรีสอร์ทอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เริ่มกิจกรรมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาเชื้อเชิญสมาชิกไลออนทุกคนที่มีความสนใจจะเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ ค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 500 บาทเท่านั้นเอง และท่านจะมีความสุข มีความสนุก และมีความอบอุ่นไปพร้อมๆกัน หลังจากที่จบกิจกรรมนี้ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้อะไรกลับมาอย่างมากมาย พร้อมที่จะแบ่งปันกับคนที่อยู่ข้างนอกที่ไม่ได้เข้าร่วมสัมมนา แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ